สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับผมช่องจินดาChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราได้มากันทั้งหมด3คนนะครับ
สวัสดีครับผมเบสนะครับผม
ครับสวัสดีครับตั๊กนะครับก็มีน้องมอสนะ
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับพวกเราก็จะนำเงินที่พี่ๆ FC บริจาคให้น้องมอนนะครับ ก็เข้าของที่พี่ FC ส่งมาให้น้องเนี่ยจะไปซื้อของนะครับ ซื้อของใช้พวกขนมพวกมาม่าปลากระป๋องน้ำนะครับผมก็จะไปซื้อแล้วก็มาบริจาค
น้ำ ให้
ในหมู่บ้านนะให้เด็กๆในหมู่บ้านนะครับผม
เด็กๆให้เด็กๆในหมู่บ้านนะครับใช่
ก็เงินที่บริจาคมาเนี่ยเราไม่ได้เอาไปใช้ในส่วนตัวของเรานะครับ
ใช่ครับส่วนหนึ่งเราก็จะเก็บไว้ให้น้องนะเพื่อเป็นค่าขนมค่ากับข้าวน้องแล้วมันก็มีอีกส่วนทุกคนเราก็แบ่งไว้แล้วคือส่วนนี้เราจะเอาอะไรนะเราจะเอาไปซื้อพวกขนมของใช้เนี่ย
น้องใช่ครับผม
บริจาคในหมู่บ้านนะเพราะเงินที่พี่
ใช่ครับผม
FC บริจาคมาก็ ค่อนข้างจะ เยอะเหมือนกันนะ
ครับผม
ใช่เราก็เลย
ก็วันนี้เราก็จะเอาตังค์เนี่ยไปซื้อของนะครับ ก็ต้องเดินทางอีกไกลนะครับผมเข้าไป
ใช่เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนรถก่อนนะ
ใช่ไปเปลี่ยนรถไปเอาซาเล้งมานะครับ เข้าไปในตัวเมืองอำเภอเลยนะครับ
ใช่ ใช่เดี๋ยวเราต้องวิ่งเข้าตัวเมือง
ก็ค่อนข้างที่จะไกลนะ
ใช่
ก็โอเค เราทั้ง3คนเนี่ยก็จะไปซื้อของแล้วนะครับผม
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ต้องมาเปลี่ยนรถกันก่อนนะก็ต้องเปลี่ยนเป็นซาเล้งทุกคนเราจะได้พ่วงของได้ เดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนรถกัน ขับเรานะใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
พี่นะครับ
เราจะเอาคันนี้ไปเข้าตัวเมืองทุกคนเราก็ต้องเข้าไปยังตัวเมืองนะค่อนข้างจะไกลหน่อยเราเลยต้องใช้คันนี้ขนของนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราพร้อมเราไปเลยดีกว่าไป
ไป
ตายครับทุกคน อะไรเงี้ยล่ะ เกิด ตอนนี้เราก็ได้มาถึงร้านค้านะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลือกซื้อของก่อนนะว่าเราจะใช้อะไรบ้างนะทุกคน ที่ว่าจะนำมา บริจาคให้เด็กๆในหมู่บ้านนะไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดีกว่า
เอามานี่เลย
ใครจะไปรู้ตัวว่าเราฝัน
เพราะอะไร Thì nó hơi chưa
นี่ใช่ปะ มากของให้เด็กแบบ
เออ
เปิดเด็กกินนะ
เพื่อได้กินนะ เออแล้วบอแล้วก็ตัก เอามาม่าล้างนี่ด้วยด้วยว่า
ได้ครับพี่เดี๋ยว เดี๋ยว
อืม ตัก นี่ไหม
เนี่ย
เปิดเหมือนอะไร
คนหลงเลย
อย่าเลือกมากนี่เพื่อ เรียกเขา เหมือน เหมือนบอ
ไหนบ้าง
เออเหมือนบอ ไหนบอมันรู้
ดูดิ
เอามันนี่ไงหรือบอ ตามมานะใครมา
เห็นไหม
ใครเร็วเออก็มาที่เชลค่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอเลือกหาซื้อของก่อนนะเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเราจะพาทุกคนดูนะว่าของมันมาไหนนะ ได้ของเลยนะทุกคน
หลายอย่าง
แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเราได้ของแล้วทุกคนเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านเพื่อที่จะนำของเนี่ยไป แยกไปแพ็คไปใส่ถุงนะทุกคนเพื่อที่ว่าจะไปแจกให้ เด็กๆในหมู่บ้านนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัว รีบกลับไปแพ็คก่อนนะ
มาเลยทุกคน
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้กลับมาถึงบ้านเล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เราก็จะยกของลงแล้วก็ของขึ้นไปบนบ้านแล้วก็ จะแยกของนะ แยกของใส่
ชาลาย
ใส่ถุง
ถุงเป็นถุงๆไปนะแล้วก็เราก็จะนำไปแจกจ่ายในหมู่บ้านนะทุกคนนะ
เดี๋ยวก็
ใช่ครับผมไป
โอเคทุกคนเรายกของกันดีกว่า
นี่ครับทุกคนตอนนี้เราเริ่มทยอยใส่ถุงแล้วนะน้องมอสก็เริ่มใส่ถุงเป็นแล้วนะครับเมื่อกี้น้องเบสได้สอนไปแล้วนะครับผม
ก็อย่างละอันใช่ไหม
ใช่ใช่ ได้กี่ห่อแล้ว เมื่อกี้ได้หนึ่งห่อนะนู่นอยู่นู่นหนึ่งห่อ
ใช่ครับ เอามีก็ได้
โอเคครับเดี๋ยวผมนะก็จะไปช่วยพวกพี่ๆห่อของแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
น่าจะดูได้ นี่เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่ทีละอย่างครับผม แล้วก็กล่องคล้ายอย่างเลย
ในคลิป ปลากระป๋อง
ได้อยู่จี
เออ
ไอ้ตอนนั้นกันนี่เลย
ไอ้ระบง เรายืนปลากระป๋องนะ
กูเราจะมาเติมบุ้งตัวบุ้งเนี่ย
ไม่บ้อง
อายุระบองอายุระบองท่านดาวเนาะอยู่ไปอยู่ไม่ได้เลย ว่าแต่ละใส่ ฮะด่าเยอะเยอะไม่ได้นะ
ไม่ได้ นั่นแหละ มา
หลานโอ้ยอ่ะ
แต่เบื่อ
กล้องเรามาได้ปะ อย่าลืมใส่หมามา เดี๋ยวด่างยากทำมัน
จะไปแล้วก็บุญ
ใช่เลยแล้วจบ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ของเราที่เราห่อไว้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เราจะเตรียมตัวไปแจกกันแล้วนะครับ นี่
กี่ถุงมีแล้ว
กี่ถุงอะประมาณกี่ถุงอะเบส1 2 4 6 8 10 12 4 16 18 20ประมาณ20กว่าถุงได้นะ
อืม
ก็จะมีของพระด้วยเอาไว้ตักบาตรพรุ่งนี้เช้านะครับผม แต่ของพระนี่ยังไม่เสร็จเหลือข้าวสารอาหารแห้งอีกนะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรา เริ่มบริจาคกันเลยครับผม
ปะ
ไปปะ
ใส่ตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขาอยากกว่า
เดี๋ยวเราเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยทั้งสี่คนเนี่ยจะไปบริจาคกันนะครับ จะไล่ตั้งแต่ท้ายหมู่บ้านทางเข้าหมู่บ้านเลยนะครับ จนถึง ในปลายหมู่บ้านเลยนะ สุดซอยหมู่บ้านเลยครับ เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเราก็จะนำมา
ไปบริจาคแล้วนะครับผม
เอาของเนี่ยขึ้นรถแล้วนะครับผมนี่ ตอนนี้เราก็กำลังขับ ไปหมู่บ้านนะหมู่บ้านของเรา โอ้บรรยากาศดีมากเลยทุกคนวิวโคตรสวย
ใครเผลอ
นี่เราก็ขับมอเตอร์ไซค์นะ อันนี้เราเอาซาเล้งเนี่ย แจกเลยนะทุกคน
จองเลย
นี่บ้านหลังแรกนะ
หลังแรก ขั้วชุเอามันเหนื่อยบ่ เหนื่อยบ่
ในบ้องเนี่ย ในบ้อง ดิ
รีพอลี ต้องพลี
นี่นะทุกคนตอนนี้เราก็จะแจกในหมู่บ้านนะครับผม
ว่า นี่ เป็นเที่ยวเว้ย
เที่ยวกระบือเนี่ย
อะไรกันมาเลย
ในบ้อง
โอ้สับละสับละสับละ ขอบใจ
ตามมา
อารมณ์ดี
ไปเราไปบ้านต่อไปดีกว่า
ไปเดี๋ยวเราไปบ้านต่อไปนะผม
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไป อีกบ้านหนึ่งเลยดีกว่า ไม่ก็ขวาวุ่นไปเลยจ้ะ
อยู่ ผู้เต้นเหมือนตียหมอพาแต่เชี่ยด้วยหมอพาแต่ตัวเลยเยอะอมนี่ด้วยนะโอ้ไม่ได้สิลิสักครั้งเดียว
ฮัลโหล พี่เจ
สาธุ
พาหมอ
ไปทุกคน
ไปส่งหมอตัวหมอนะนี่ด้วยนะโอ้ไม่ดี
สาธุ
ไป
คือเมื่อกี้คุณป้าเขาให้พรนะครับผม
นะ
ไปเดี๋ยวเราไปบ้านต่อ นั่นนี่ป่ะจ๊ะ
บ้านนี้อยู่ไหม
เรียกลุง
มีคนอยู่ไหมครับ
มีคนอยู่ไหมครับ ลุงเนี่ยเราเคยเห็นเขาอยู่นะขับรถผ่านนะ
ใช่
เข้าไปดูบ้านเขาแบบ
เราพี่ตัก
ไม่ชอบ
ไม่มีคนอยู่นะ
ไม่มีคนอยู่
เราจะวางของ
เอาของไว้สักถุงนะ
ไว้ให้เขาสูงนะ
เออ น่าสงสาร
มีใครอยู่นะทุกคนแต่เราจะวางไว้ให้เขานะ
คนนี้ดิคือ
ถูก
มึงต้องลืมเลย
ไปทุกคนตอนนี้พี่ตั๊กเนี่ยก็เอาเข้าไปข้างในบ้านแล้วนะ
ไปเดี๋ยวไปกันต่อดีกว่า
ไป เนี่ยเข้าไปนี่เลยพี่ตั๊ก มีมาแล้ว
ต่อที่ลมเลย
ไปที่ล้มเลย
ไหนบ้างไหนบ้าง
อืม ไหนบอกโอ้บรรยากาศน่าอยู่มากเลยเบสปลูกทุกอย่างเลยอะดูดิ ร่มรื่นมากเลย
มีคนอยู่ไหมครับ
อืม
ลุงครับ
ลุงเขาปลูกทุกอย่างเลยนะเป็นสวนเลยอะ โหน่าอยู่มาก
มีคนอยู่ไหมครับ ฮัลโหล โย่
อยู่บนนู้นมั้ง
มีน้องหมาเห่าเราด้วยนะทุกคน
หมาเฝ้าบ้านนะ
เอาพ่อมาแจ้งเหรอ
โหร่มรื่นมากเลยมีสะพานอยู่นู่นด้วย ก็มีคอกแพะอยู่นู่นนะครับผม <laughs> ดูคุณดูน้องเบดดี้เล่นกับหมา
ทุกคนพี่ผมโอ้โห สภาพนี้เราจะเดินได้ไหม หมามันเดินได้คนก็ต้องเดินได้นะ
เอาไม่เดี๋ยวเราเอาของไว้นี่แหละ
ดูบ้องแล้ว
อุ้ย ไม่มีคนอยู่นะทุกคน
โอ้ห้องน้ำ อย่างชอบเลยนะ สไตล์แบบบ้านๆอะ ไป
มาของแล้ว
อันนั้นแหละ
ให้ได้เลย ไปตักเรา
เดี๋ยวพี่คุยพี่
ให้มาไว้ให้ลุงเขาดีกว่า
คุย มอสดีนะ ยืนหน่อยยืนหน่อย
เราเจอกันอ่ะ
เออ
เออ
มีลูกมีแมวนะหมอ
ไหนดูดิ
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราวางไว้นี่นะเพราะว่าเราไม่เจอเจ้าของบ้านนะครับผม
โอ้ยน้องแมว
เราไม่กล้าไม่อยากเข้าบ้านผมว่าเลย
ใช่
ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะ
เดี๋ยวเราไปแจกกันต่อเลยดีกว่าผมไป let's go
ไปกันต่อครับ ไป บายบายกล้องนี่น้องแมว
ไป
มีอะไรคุยกับพี่อะไรอย่าคุยเดี๋ยวบ้งเลย
เดี๋ยวนะ ในบ้องเออน่าจะตาจุด
ตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปให้แป๊บเดียว
ใครปะ
มีอะไร
นี่เลย
นี่นะแจกไปละ
ไม่ทำอะไร นี่นะทุกคนเราไม่ได้มาสร้างภาพอย่างใดเลยนะ
ใช่
ฮะ บ้านเรามีไหม
บ้านมีบอ
อะไรพ่ออยู่ปะ อ๋อ หมอนอยู่ เอาของมาให้ ของอะไรวะ เอาไปไหนมาจากผมเนี่ย
เนี่ย พี่ตั๊กเข้ามาแล้วนะ
ให้เพราะอะไร ให้เพราะอยากให้ไง
ให้พ่อแบ่งปันความสุขเล็กๆน้อย
เออขอบคุณค่ะ โอ้
ส่งให้ก่อน
วิวได้เท่าไหร่แล้ววะ
ไปต่อละ
ๆอันนี้ FC ของน้องมอสมาให้นะ
โอ้ไม่ทำงานเหรอ
จำดิ
เดี๋ยวไปแล้วอมร
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อดีกว่า
อมรบายบายกล้องหน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs>
เออบ๊ายบาย
ไปทุกคน
การแบ่งปันเนี่ยคือความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับผม
ว่าเราต้องไปน้ำนู่นเลยนะครับผม
ของอาจจะไม่มากไม่มายนะพี่ตังนะ
ใช่ก็
แต่ก็ทำให้
เล็กๆน้อยๆเราก็อยากให้เพราะมันเป็นเงินที่พี่ FC ส่งให้น้องนะ
ใช่
เราก็อยากแบ่งปันให้คนอื่นบ้างนะ
ครับผม
ไปพี่ตั๊กเดี๋ยวเราขึ้นไปอีกดีกว่า
ไปทุกคนต้องเดินขึ้นไปนะตรงนี้มอเตอร์ไซค์เข้าไม่ได้นะ บ้านนี้ก็เด็กๆเยอะเหมือนกันนะทุกคน
มีอีกหลังหนึ่งนะทุกคน
เออได้น้องตัวเองพอดี
เรื่องฟังอยู่ดู
เออ
เนาะ
น้องเด็ก
เอาลองทำหน้าผมไม่รับเลย มาว่ะ เอาละน้องดูน้องเรื่องเยอะ เมื่อละ น้อง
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 เด้อเด้อเรียกเขาเด้อ
น้อง
มากูเจอแค่30 กล่องนะ
น้องคนไหน
เอามาแค่30กล่องนะ
ดูหน่อยนะ ดูหน่อยนะดูหน่อยน้องใส่น้องใส่
ใส่กันใส่
น้องแค่
ดู
เจ้าเนี่ย
ทุกคนรอบน้องเนี่ยแอบกินไก่ตรงนี้นะ
มันต้อง
บ่แม่บ่แม่บ่แม่
ไป เบิ่งเลยน้อง
เบยเบยเดี๋ยวน้องเพลจ้ะ
เรียบเหรอเรียบเหรอ
โอ้คนไหน
เนี่ย
โอ้ชิบหลง
啊？呀。
เข้าแล้ว โอ้มีน้องตัวน้อยๆด้วย
น้องบอมอ่ะ
อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋ น้องตัวน้อยๆอาจารย์เอ๋น้องปูน้องเบลเรียก
เลยอ่ะพอไปอย่ากูลองใส่ว่าใส่อย่าลงท้องเลยเคยแค่คนเดียว
น้องโบเป็นกันเรียกว่า
เรียกแล้วนะ
อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋ ฮะ
เยี่ยมมาแตกก็แค่เลย
นี่เรียกว่า
ก็มือต้อง
น้องฟางนะ
ตัวเล็กก็อยู่ด้วย
ตัวเล็กอยู่
โย
น่ารักมากเลย
ที่ใครเยอะแยะ
บายบายกล้องดิหนุ่มน้อย ลิละ
มี
ลิละ
วันนี้ละ
ไปเดี๋ยวเราไปบ้านอื่นต่อนะ น่าจะเจอบายบาย ไป โอเคครับเราไปบ้านหลังอื่นกันต่อเลยนะ
อันนี้
เด็กเยอะเด็กเยอะเลยนะ
ปิดจ็อบเลยนะอย่าไก่คอยเด้อ
และ อ่ะ นี่ ค่ะ อ่ะ ค่ะ เอาครับ
คุณครับสิ
ให้พี่โบด้วยให้พี่โบให้พี่โบ ให้พี่โบ โอเค
นี่ไงขนม
นี่ขนมโชว์ด้วย
นี่ก็จะเป็นบ้านหลังสุดท้ายนะทุกคน
เด็กเยอะมาก
ข้างบนนี้ก็ไม่มีบ้านแล้วนะ
ต้องคุณให้ก่อน
ตัด
ก็
เป็นคนมา
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า เดี๋ยวอันนี้
บ้านหลังนี้หลังสุดท้ายนะสุดซอยแล้วนะครับผม
ตอนนี้คือทุกคนอากาศร้อนมากเลยนะครับผม อย่างร้อนเลย
เฮ้ยเหลืออีกบ้านหนึ่งใช่ไหมตรงซอยเล็กๆใช่ไหมตัก
ใช่มีบ้านนะ
อ๋อมีอีกบ้านหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปบ้านหลังนั้นอีกเป็นหลังสุดท้ายนะครับผม
ตีดู บ้านนะตีดูเสียมันเลยโอ้ยปวด
เบยจะด้วยอย่าเฉยด้วย
ติดต้องคุณต้องจู่
อย่าเฉยด้วยก็
ดูได้
กูนะเฮ้ยเลยไป
เดี๋ยวไปเราไป
จะไปกันต่อ
ดิ
เดี๋ยวเราเนี่ยจะให้พี่ตั๊กเนี่ยเข้าไปแจกนะ ผมเนี่ยอยู่ที่ร้อนนะทุกคนร้อนมาก เดินติดวิชาไปติด
มือ
ตอนนี้พี่ตั๊กเนี่ยก็กำลังคุยกับป้าเขานะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านหลังสุดท้ายแล้วนะ บางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆดู ทุกหลังนะครับผมเพราะว่ามันมีเยอะนะครับผม ถ่ายแค่บางช่วงนะ
เลือกไว้ แต่ว่า
ไปพี่ตั๊ก หลังนี้หลังสุดท้ายแล้วนะ
หายแล้วหมดแล้ว
หมดละ
ร้อนมากนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยกลับบ้านกันเลยดีกว่าครับผมไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับผม
ตามเดียว
ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้แจกของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงตะกร้า ว่าเราแจกหมดบ้านแล้วนะเอ้ยของหมดแล้วนะครับผม
ใช่
ก็คือบางบ้านเราก็ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะ
ใช่ก็มันหลายบ้านทุกคนอาจจะถ่ายทุกคนดูไม่หมดนะแต่เราก็แจกจนหมดแล้วทุกคนก็
ใช่
มันก็มีเหลือบางสองสามห่อแต่เราก็ให้เหมือนเราให้ไปเลยนะให้จนหมดเลยเพราะพอเราเหมือนอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นตังของ
ใช่ให้ไปเลยให้หมดเลย
FC ด้วยแหละ
ใช่
เราก็เลยให้จะไปจนหมดเลย
นี่มือก็คือเบเจวะขวา
ต้องกินนี้ก่อน
ก็
เราก็ให้น้องกินด้วยนะ
ใช่ครับผม
ซื้อมาให้น้องกินด้วย
น้องก็กินไม่หยุดเลยนะครับผม
ใช่
โอ้แดดค่อนข้างที่จะแรงมากนะ
ร้อนมากร้อนมากใช่บ่ายนะเรามาแจกของตอนบ่ายบ่ายกว่านี่แหละ
ร้อนจริงๆใช่ ร้อนจ้าเลยนะก็โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็แจกของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับ
ใช่ครับก็จะกลับไปพักผ่อนนะ
ครับผมใครที่มารับชมผมเป็นคลิปแรกนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พวกผมทั้ง3คนด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม